ตอนโทรมาฟังฉันพูดหรือเปล่ามีแต่ฉันอะฟังเธอพูดฉันอะแทบไม่มีเรื่องให้พูดกับเธอเลยเพราะฉันต้องฟังเธอแค่ฟังเรื่องของเธอก็เหนื่อยแล้ว
ใครเป็น อยู่ภายในใจเป็นล้านคำมันพูดกับใครได้นี่ต้องพูดนี้นะ
โทรมาแค่รับสายปุ๊บพี่มี่โอเครู้แล้วกูต้องเป็นคนฟัง ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น โอ๊ตก็เหมือนกันเมื่อวันก่อนก็โทรมาดึก
ถ้าทำไม่สวยเหมือนเดิมแน่ๆ ใช่ค่ะเพราะว่าคนอะจำหน้าเบสแบบนี้ไงเบสก็ทำไม่ได้ เบสพูดเล่น <laughs> ใจเย็นๆ
ข้างล่างอย่างนี้ได้ปะ
พูดเล่น
ได้
แต่มันจะเป็นพื้นอะ
ได้ ถ้าไม่มีใครมาสูบบุหรี่ก็ได้หมด
เยอะแต่เบสแค่
เฮ้ยแต่มันจะมีคนเดินขึ้นเนี่ย
แสดงว่าน้ำยา
อีกที่หนึ่งคือใต้เก้าอี้ตรงนั้น
อีก
5 ทุ่มแล้ว
แต่มันก็จะบนเนินอ่ะ
น้ำยาโบท็อกที่เกาหลีดีใช่ปะ
ดีก็ที่ไทยก็ของเกาหลีอ่ะ
หรอ
อืม
อย่าทำนะคะ
คิดถึงฉันปะคิดถึงฉันปะ
คิดถึงนี้ไม่งั้นจะมาไลฟ์ทำไมเนี่ยปกติเบสไม่ไลฟ์ แต่เบสโดนดราม่า
จริงๆอยากให้โอ๊ตอยู่ด้วยนะวันเนี้ยเอาจริงปะแต่โอ๊ตแม่งเสือกเข้าป่าไง
ให้นางไปเที่ยวมั้งเถอะนางเหนื่อยนางทำงานทุกวัน
เออแต่นางเครียดช่วงนี้นางเครียดนางทำงานเยอะแล้วนางก็รับฟังเยอะแล้วฉันก็รับฟังนางเยอะเหมือนกัน
สงสารนาง รับฟังทุก
สงสารนางมากทำงานหนัก เธอใช้งานนางหนัก
อะไร
ความผิดเธอ
ไม่ได้ เลยแค่แบบมากสุดแค่ให้ถ่ายถือกล้องให้แค่นั้นแต่ว่าไม่เคยให้ทำอะไรให้อย่างอื่นเลยมีแต่แม่
ขึ้นมาอีกเหรอ
อ้าวเผาเหรอ
ถามจริง
ไม่ได้
เผาเหรอ
เป็นคน เป็นคน
หรือจะนั่งข้างล่างตรงนู้นเลยอะนั่งริมนู้นสุดนู้นอย่างนั้นเลยปะล่ะ เหมือนเดิมอ่ะ
มันขึ้นไปไกลปะล่ะ
เป็น ตรงๆค่ะ
แค่เนี่ยใต้ต้นไม้
รู้สึกดีเนาะได้ที่มี ความเป็นเบสในเวอร์ชั่นที่ ก่อนหน้านี้
วิ่งกลับบ้านเลยอะ
เวอร์ชันก่อนนึกออกปะ เบสเป็น
เออ
บางคนอาจจะไม่เคยเห็น
ไม่จริงๆอ่ะหนักกว่านี้แต่อันเนี้ยคือ
เพราะเพิ่ง
soft แล้วอันนี้คือเบาลงเยอะ เผื่อใครไม่รู้ ร้องไห้ปะร้องไห้อีกปะ
ร้องไห้อะไร ร้องบ่อย
หยุดร้องแล้วใช่ไหมช่วงเนี้ย
ไม่ร้องแล้วแกฉันจะกลับมาเป็น comeback แล้วนะ เป็นเบสคนเดิมแล้วนะที่แบบว่า ห้อง
จริงจริงเหรอจริงเหรอ
ทำได้หรือเปล่า เปล่า
โอ้ยมีแต่คู่รักแกจะให้ดูดูเขาเดินจับมือกัน
ค่ะเขา
ลูบหัวกันกอดกัน
แล้วเห็นว่าวันนี้นัดพูดแต่ว่าผู้เบี้ยวนัดหรอคืออะไร
อิจฉา แต่คือ
ผู้คือใคร ผู้เป็นคนไทยหรือคนเกา
ใครผู้เหรอผู้เป็นคนเกาสิแต่คนไทยทำไมล่ะอยู่เกาหลีให้คบคนไทยเหรอบ้าเปล่า
ผู้เป็นคนเกาแล้วผู้เปรี้ยวนัดเหรอ
เออผู้เทวันก่อนผู้นัดไปกินข้าวแล้วผู้ก็ไม่มา
โอ้ย
อืม
ต้องเลิกคุยแล้วปะ
แต่เมื่อวาน
คน
แต่เมื่อวานก่อนก็มีคนใหม่เข้ามา แต่ก็คุยได้แค่วันเดียวแล้วก็ไม่คุยแล้วก็วันนี้เปลี่ยนคนแหละ
สวยไม่ไหว
สวยอะไร เล่นคุยไปเรื่อยทั้งนั้นแหละ
อ๋อเราไม่จริงจัง จริงใจแต่จริงจัง
ใช่ยังไม่จริงจัง
สวยไปอีกผู้ชายลุมจีบ
มีแต่คนบอกว่าให้ถ่ายหนุ่มเกาหลีให้ดูหน่อยคือตอนเนี้ยอยู่ในมอใช่ปะแล้วเขาอะเดินอย่างเงี้ยมันมืดมันไม่มีไฟไฟมีแค่เนี้ย มันมองไม่เห็นต้องถ่ายตอนกลางวันมันถึงจะเห็นชัด
ดูทุกคนฟังนะ มันจะเป็นแบบนี้ทั้งวันทุกคนฟัง จะมีการลบกันเกิดขึ้น ตีกันเนี่ยอ่ะ ทั้งวันนะคะ ดูฟังเสียง ดูมา
ไหวปะอืม
ที่ แล้วทุกคนไม่อยากจะเมาส์
มีแต่คนชมว่าสวยขึ้นเขินจังเลย
พี่มี่ ค่ะได้เรื่องความรัก ประสบการณ์แน่น
เบสมันไม่ได้เรื่องนี้ฉันให้เธอปรึกษาคนเดียวคนอื่นไม่ได้
อ๋อประสบการณ์หมายถึงว่าคุยกับผู้ชายเยอะ รู้ ว่า
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยกับผู้ชายเยอะเอาจริงๆคืออย่างนี้ที่เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบเร็วเข้าใจปะ ถ้ามันไม่ใช่อ่ะเขาก็จะเทเราเลยแต่ถ้ามันใช่เขาก็จะคุยกับเราต่อ เขา move on ไวที่เนี่ย
แม่ดูประเทศไทยแม่ก็โดนด่าเด้อ
ฮะ ก็ใช่ไงแต่มันเป็นวัฒนธรรมของที่นี่คนที่เนี่ยคือคุยกันวันเดียวคลิกก็คือไปกินข้าวด้วยกันเลยแต่ถ้าไม่คลิกก็คือต่างคนต่างไป แล้ววันหนึ่งอีกวันหนึ่งเดี๋ยวก็มีคนมาใหม่เอง
ก็ แม่ทำอย่างนี้ในประเทศไทยไม่ได้ไงแม่ไม่เข้าใจไหม
ก็เข้าใจ แต่ว่าอยู่ที่นี่ตอนแรกฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันแบบนี้ฉันก็เศร้าแต่พออยู่ไปเรื่อยๆก็ชิน
มันดุเดือดเลยนะทุกคน ยังไม่ตายอะ ยังไม่ตาย
ระหว่าง ถามจริงว่าเล่นได้ทั้งวันขนาดนั้นเลยเหรอ
แกตั้งแต่บ่ายอะ
ยังไม่หยุดเล่นอ่ะนะตั้งแต่บ่าย
จนฉันแบบว่าไม่มีอะไรทำอะ
ปกติเปิด Netflix ไม่ใช่หรอ
ไม่มีอะไรดูแล้วแก ดูจะไม่มีอะไรดูแล้วดูหมดแล้ว
อ๋อคิดถึงยายอ่ะอยากให้ถ่ายยายนะแต่แบบยายหลับแล้วแน่เลย
เพราะบ้าน มีพ่อแต่พ่อ นั่ง
หาเงินมาเป็นผงรสเปรี้ยวอยู่ข้างนอก
ไปกินไอติมแป๊บนึง กำลังแกะช้อนอยู่
ดูฝีมือคุณเขาเล่นนะคะดูนะคะว่าเขาจะเก่ง เขากำลังเข้าป่า
เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็เป็นนัก cast เกมแล้วเนี่ยยึดช่องแล้ว
ใช่
ไปทำเกม อีกไม่นานก็ยึดช่องไปเป็น cast เกมกับอีโบแล้ว
เจ้าหญิงมันกระตุกค่ะทุกคนมันไม่มีใน Netflix มันต้องเปิดในเน็ตใช่ป่ะแล้วบางทีมันกระตุกมันดูไม่มัน บอก Netflix เอาเจ้าหญิงเข้าเยอะๆบาร์บี้เลย
เอาแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าที Netflix กับ
อืม
ขอร้องถือว่าขออยากดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาก
เป็นเรื่องที่ขอแล้วยากมากเลย
ตอนนี้สถานการณ์ กำลัง
อะไรมองหน้าทำไม
เคร่งเครียดนะ รอดมาแล้วนะคะกำลังดูว่า
เจ๊เสื้อดำ
ต่อไปจะเจออะไรต่อเปิดตัวรอดเข้าไป
ใครมีที่ชาร์จสำรอง แบต
แต่ชีก็อร่อย
ถึงนะ
แคสเกม
โอ้ขอบ
เมื่อวานดูบาร์บี้ สนุกจริงแต่มันไม่มีในเน็ต
นั่งเล่นเกมจะนั่งเล่นเกมถึงกี่โมงเที่ยงคืนเลยปะ
แกต้องดูว่ามัน over ตอนไหน game over ตอนไหน ฉันเห็นวิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นชั่วโมงละ
ยาก
ตรงมาตรงมาตรงไหน
ยากที่จะโอเวอร์
คือด้านหนึ่ง
เห็นไหม ไปอ่ะ
ได้ปะ
เอาเซ่ ต่อยเอาเซ่ เอาเซ่ โอ้โห เอาแล้วเขามีไม้เอาแล้วทำไง อ้าวโดนไปหนึ่งที
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้พลุในวันเกิด ถามแทนอะไรทุกคน ทุกคนอยากรู้รู้เลย อ่ะ
ดีใจ แกตอนฉันได้พูใช่ไหมฉันงงเว้ย แล้วนี่พูดภาษาเพื่อนได้ไหมเดี๋ยวโดนดราม่าอีกก็
เออพูดมาเหอะพูดมาเหอะไม่ต้องดราม่าอะไรทั้งนั้นพูดกันปกติ
คือ แม่กับโอ๊ตบอกว่าเนี่ยรอดูเลยวันเกิดอะไรเงี้ยก็ถามว่ามีอะไรให้บอกมาอะไรเงี้ยไม่อยากรู้ไงไม่อยากลุ้นก็ไม่มีใครบอกแต่บอกว่ารอดูเถอะวันเกิดนะรอดูเถอะอะไรอย่างงี้ก็รอดูเว้ย ก็รอดูพอไปถึงเรือก็นึกว่าอ๋อกินข้าวแต่ก็เดาๆได้ว่าต้องมีของขวัญพอให้ดอกไม้ให้อะไรเงี้ยให้เค้กให้อะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ว่าเป็นของขวัญนึกออกปะก็ไม่ได้แบบว่าโอ้อะไรขนาดนั้นแต่พอเป็นพลุโอ้โหงงเลยค่ะ
อ่าอ่า
งงว่าแบบ พลุเข้าใจปะพลุแกพลุ
ชุดใหญ่เลยปะไฟกระพริบ
ก็ จะมองว่าเวอร์นะเว้ยแต่ทุกคนคิดดูถ้าเป็นแฟนทุกคนทำให้ทุกคนจะเป็นไงแบบพลุต้องแฟนไม่ได้อีกโดนดราม่าอีกถ้าเป็น คนรู้ใจของทุกคนทำให้ทุกคนจะว่าไงคะ ถูกไหมคะเราก็อู้พลุอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นั่นแหละ ก็ตอน
อิจฉาอยากมีบ้างจังเลยฮ่อ
ตกใจ
เอ็เค ใครทิ้งบอม
อยากมีบ้างอ่ะ
แล้ว
ใครวะ
พอได้พูด ก็รู้แล้วแหละว่ากล้องอะถ่ายก็ต้องยิ้ม
กางเกงตัวนี้จะไม่ซักด้วย
แต่อีโอ๊ตโป๊เนาะอีโอ๊ตโป๊ตั้งแต่อยู่บนเรือตั้งแต่แกเข้าไปอ่ะไม่น่าโป๊เลย
โอ้ยอีโอ๊ตอะคืออย่างงี้คือเบสอะนั่งกินข้าวอยู่ใช่ปะแล้วมันอะนั่งอยู่โต๊ะตรงข้ามเบสคือเหมือนกับว่ามันต้องแอบถ่ายอะซึ่งคนแอบถ่ายมันจะนั่งหันหลังให้เราไม่ได้เว้ยถ่ายเราไม่ได้มันก็ต้องหันหน้า
เออ เออ
แล้วคือในเรือมันมืดมันเป็น feel dinner อะไฟแบบอ่อนๆแล้วฉันเป็นอะไรไม่รู้ฉันหันไปตรงนั้นพอดีแล้วจำทรงมันได้จำทรงนะไม่มันใส่แมส ไม่ได้จำหน้าได้อะไรทั้งนั้นจำทรงได้คือแบบจำหุ่นจำเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถามพี่ตรงว่า โอ๊ตมาเหรอ น้องแบบใช่เหรอ ฉันก็มั่นใจ
เนียนปะ
ฉันมั่นใจว่าต้องใช่
เออ
สรุปแล้วพอเรียกว่าแบบโอ๊ตโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบหันมาใช่ไงโป๊ะ
อันไหนวะ
แฟนนะถูกแล้วจ้ะยังค่ะใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะโดนดราม่านะคะทุกคน <laughs> ใจเย็น เมื่อกี้แบบ feel แบบว่าเล่าให้ฟังเฉยๆว่าถ้า
ฟิวเล่าให้ฟังอ๋ออืมจ้าได้
feel แฟน
เชื่อน้องเชื่อเชื่อก็ได้
ทุกคนก็
นั้นไง ไอติมโมจิที่ไทยไง
ใช่ไหมแกอยู่เกาหลีแกรู้เรื่อง
รู้ดิทำไมจะไม่รู้ในเมื่อแกโทรคุยอ่ะ
ไม่ถ้าฉันไม่ได้โทรเล่าให้แกฟังแกเสพข่าวแกรู้เรื่องไหม
เอารู้ดิ
เออ ก็รู้กันหมดอะ
ส่งของ
แอปดาราเหรอเปล่าค่ะเพื่อนสนิทอย่างงี้ป่ะ
กาแฟวะ
อะไรไม่เคยแอปดาราไม่หมายถึงว่า <laughs> จะอธิบายไง
<laughs> หมายถึงว่าหมายถึงว่าอ่ะพูดไม่ออกอ่ะพูดมา
เดี๋ยวก็หลุดอีกอะ ขอให้ไลน์นี้เป็น feel เพื่อนนะคะทุกคนโปรดอย่าดราม่า <laughs> ถ้าไม่เรียกแฟนน่าจะโดนดราม่ากว่าค่ะ <laughs> ไม่ใช่เบนหมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนที่มี่ทำให้มี่รู้สึกไงนึกออกปะหมายถึงว่า
เออเออ
บุคคลที่สาม
เออก็ดีใจไงถ้ามีแฟนทำให้แบบดีก็คือดีใจก็แบบปลื้มใจที่แบบเออแฟนลงทุนให้ขนาดนี้อย่างนี้
และแกจะลงรูปไหม
ก็ลงสิ
เห็นไหมและแกจะลงวิดีโอไหม
ก็ลงสิก็แฟนทำให้อ่ะไหนๆก็เป็นแบบครั้งหนึ่ง moment ก็ต้องลงดิ
เห็นไหม ลงก็ไม่ได้
ไม่เห็น ไม่เห็นด้วย เหงาปะ แกดูเหงามากเลยอะรู้ปะจากคำพูดอะ
เหงาเถอะอะฉันให้แกดูว่าฉันจะทำไมต้องเหงา
เลิกเล่นเกมก่อนค่ะสนใจเบนซ์หน่อยค่ะเลิกเล่นเกมก่อน อยู่เดี๋ยวนี้ปิดเกม รีบๆ game over
เกี่ยวค่ะมาทำไม เดี๋ยวนะเอาทำมา
ไม่เห็นต้องแคร์เลยแคร์เรารักดีกว่าใช่ค่ะทุกคน
เกิดตกเพื่ออะไร
พี่บอกว่าที่เป็นอยู่ดีแล้วค่ะเท่าที่ดูคนดราม่าเยอะเพราะไม่ตอบว่าเป็นแฟนกันค่ะ
ทุกคนเอาจริงถ้าเป็นแฟนกันไหนทุกคนก็รู้เองแหละค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะทุกคนรู้ตั้งแต่แรก <laughs> รู้ตั้งแต่แรกเลย รู้ตั้งแต่แรก ถามจริง รู้ตั้งแต่แรกเลยอะรู้ตั้งแต่เจอกันวันแรกอะ <laughs> ละเอียดยิบเลยทุกคนรู้ละเอียดยิบกว่าเบสอีกเอาจริงปะเบสยังลืมเลยทุกคนไม่ลืมอะ
สำหรับไอติม แฟนคลับจำ
รู้ตั้งแต่วันแรกที่เจอ
moment ได้เยอะกว่าที่เบสจำ moment
อะ
แฟนคลับจำ moment ได้ดีกว่าเบสจำเองอีก
ใช่ทุกคนจำได้ดีกว่าเบสอีกว่าวันแรกที่เขาเจอกันใส่ชุดอะไรอะไรอย่างเงี้ยยังจำได้แต่เบสยังจำไม่ได้เลยเอาจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะทุกคนจำได้เยอะกว่าเบสอีกค่ะ
ต้องสู้ตายขนาดไหนวะ
ตอนนี้18องศาแล้วยังนั่งกินไอติมอยู่หนาว
แต่ไม่บอกดีกว่าอันไหนเดี๋ยวโดนดราม่า
โทษนะ No
หนาวแต่กินไอติมอยู่นะ
ไม่ใช่แฟนแต่หนูรัก เรามีความรักให้กันได้ค่ะทุกคน ถ้าเบสก็รักพี่มีนะ
อืมรักนะ
แต่เราก็ไม่ใช่แฟนกันเราก็รักกันได้
อืม
ความรักเรามี
พวกเราเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องกันอะ
เรามีให้ใครก็ได้ความรักอะแบบว่า
ได้ยินปะไม่ได้ยินใช่ไหมเออดีละ
ได้ชาเขียวอะไรวะ เดี๋ยววงในมาอีก
จะปิดไลฟ์แล้วนะตอนเนี้ย
วงในแล้ว ได้ดิ
เหงาปะ ปิดไลฟ์แล้วเปลี่ยนไปเป็น call live อย่างเงี้ย
แล้วเราจะได้พูดกันได้มากกว่านี้อันนี้คือก็หลุดไปบ้าง
อันนี้คือมาแยบๆให้ทุกคนได้รู้ความรู้สึกว่าถูกเซอร์ไพรส์มันเป็นยังไงรู้สึกยังไง
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
มันดีไหมแล้วก็มารีวิวเกาหลีให้ดูว่าช่วงนี้ใช้ชีวิตยังไงเป็นยังไง
รู้สึกยังไงล่ะ กันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเบสเป็นคนธรรมดา มันก็จบแล้ว
เหมือนอีพิโออัลมอนด์แม่งแจกเรื่อยๆอะ
แต่นั่นแหละค่ะเราก็ พี่มี่ทำสวยแล้วมาเข้าวงการบันเทิงนะมี่ไปเข้าคลินิกเลยตอนนี้
เข้าแล้วนี่ไงหน้าได้เท่านี้เนี่ยเข้าแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ทำจมูกแค่นั้นแหละ
มาเล่นละคร เบสก็ไม่ได้ทำ เดี๋ยวไปเกาหลีนะ
เนี่ย รอทำจมูกก่อนนะ
เดี๋ยวค่อย
ตอนนี้แต่งหน้าเอาไปก่อน
ฉันก็แต่งแกฉันแบบว่า เข้มมากเลยนะจมูกฉันอะ ก็คือแบบว่าต้องโด่งด้วยเมคอัพ
แต่ฉันไม่อยากเป็นดาราฉันเหนื่อยฉัน keep look ไม่ได้เพราะว่าฉันต้องด่ารัฐบาล
ฉันดีแล้วดีแล้วแกดีแล้วแกเป็นอย่างนี้แหละแก
ลุคเดียวที่ฉัน keep ได้คือลุคด่ารัฐบาลเท่านั้น
ฉันก็อยากเป็นแกเหมือนกันว่าไป
มันเป็นรถเหมือนเป็น
ก็คือนั่นแหละ ใครที่ตามไอจีฉันก็จะรู้ว่าฉันอะไรทุกวัน everything ว่าทุกวันเรื่องวัคซีนก็เออช่างเถอะเอ้ยตอนนี้มีเบสเดี๋ยวเบสโดนด้วย
แกงะ
เข้าใจแล้ว
คือถ้าเบสโดนอะไรพี่มี่ก็ออกมาช่วยเบสด้วยเพราะว่าพี่มี่รู้ที่สุด เราน่ะ
อืม เราอะ รู้กัน
พี่มี่เขาโอ้โหปังค่ะ บอกเลยค่ะ
ค่ะ ตอนอยู่ไทยก็ไปทุกม็อบ มายันเกาหลีก็ยังไม่หยุด
พี่มี่เขายืนหนึ่งเขาเป็นตัวแทนน้องเบสค่ะ
ใช้คำว่าตัวแทน เดี๋ยวแกก็โดนดราม่าอีก
งั้นเราปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์แล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
อะไรวะโดนดราม่าทุกอย่าง
กินไอติมต่อแล้ว
ปิดยังไงก่อนซีต้องปิด
อ่ะซีปิด โอเคไอมีคนถามว่าไอจีพี่ชื่ออะไรชื่อ1.12_22ค่ะใครจะตามก็ตามมาค่ะ
คือวันเกิดนางนะคะทุกคน
เออหนึ่งจุดมีคนถามเยอะมากว่าคือเลขอะไร คือเลขมันเกิดนะ ตามมาเลย1.12_22
ใช่ค่ะคือวันเกิดนาง
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ว
กินไอติมต่อแล้ว เธอเล่นเกมต่อไป เดี๋ยวประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวโทรหา ยังไม่นอนใช่ปะ
ไม่นอนนอนนู่นนอนดึก
เออเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงโทรไป กินไอติมก่อนบ๊ายบาย
ๆ
จะเมาเรื่องนั้นแหละ
โอเค
เรื่องโอ๊ตนั่นแหละ ที่รู้เมื่อเช้า
ฉันรู้
โอเค bye bye
มาโอเค
สวัสดีจ้ะ
บาย